สวัสดีนะครับ อยู่ผมเองเลยนะครับ ปื้มนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาเช่นเคยเลยทุกคนครับ ทำไมทีเอนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็หลายหลายคนนะครับที่ไม่เห็นผมนะครับ เพราะว่าไม่เห็นผมลงคลิปนะครับ เพราะว่าซึ่งอาจที่ผมไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าคือผมไม่ได้ลงครับ คือผมไม่ว่างครับ แล้วทีนี้นะผมก็ไม่ได้ลงว่าผมเล่นตัวไหนครับทุกคนครับ ก็วันนี้ก็ว่ามาเปิดคลิปนะ มาวันไหนก็ว่าเปิดคลิปเปิดคลิปนะทุกคน เออนะทุกคนก็บอกแล้วครับ ผมไม่ว่างจริง เออครับ ไม่ว่างครับ ไม่ว่าง วันนี้ผมยังมีเวลาทุกคน ที่แรกผมจะว่าจะถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ครับ แต่ผมก็ลืมแล้วทุกคน ก็เลยมาถ่ายวันนี้นะครับคนดู ก็มันก็ไม่ได้อะไรไป มันก็ไม่ได้อยู่ เออ ผมก็มาถ่ายคลิปในวันนี้นะทุกคน ก็วันนี้ก็ได้การอยู่ทุกคน เพราะว่าผมมาถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บ ถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บก็เล่นเกม แล้วก็ถ่ายคลิปอีก แต่ว่ามันก็จะขนาดไหนทุกคนครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะทุกคนครับ ผมไม่ได้มาถ่ายคลิปมาโคตรนานเลยทุกคนครับ ตั้งแต่ 7 วันแล้วครับทุกคน 7 วันหรือว่า 3 วันเนี่ยไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาถ่ายคลิปใน YouTube นี่นะหลายวัน ใน TikTok ผมลงอยู่นะ ผมลงวันไหนวะ ลงเมื่อวานเนี่ยว่าลงวันเสาร์นี่แหละ ผมไม่รู้ แต่ว่าเมื่อวานนี่ผมลง TikTok อยู่นะ ผมลง TikTok อยู่นะครับ แต่ว่า YouTube เนี่ยผมไม่ได้ลงอะไรเลยนะครับ จะมาลงแต่วันนี้แหละทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนดูจะว่าผมเป็นยังไงครับทุกคน คือผมไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่ว่าผมไม่ได้ลงเลยทุกคน ขี้เกียจลงทุกคน ลงไปก็กลัวแบบไม่มีคนดูอย่างเงี้ยทุกคน ก็แบบเราก็ไม่ได้ลง เราก็จะลงอันแต่นี่แหละทุกคน โอเคทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคน ผมจะพัฒนาการคลิปของเรา การคลิปของผมเองทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงทุกคน มันจะดีไหม หรือมันจะพังไหม เดี๋ยวไม่รู้กัน แล้วรอคลิปหน้าทุกคน คลิปหน้า จากอะไรก็ดูไปนะทุกคน วันนี้ผมก็มาถ่ายคลิปว่า กลับมาถ่ายคลิปเรื่อยๆนะครับทุกคน แต่ก็ไม่ค่อยได้ลง คลิปหน้าก็ไม่ค่อยได้ลง แต่คลิปนี้ก็ลงอยู่นะ คลิปนี้ก็ลงอยู่ เออ ไม่ได้ว่าไม่ได้ลง โอเคทุกคนครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามด้วยนะครับทุกคน เออ ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่ง ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อไปนะทุกคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ